ทุกท่านที่ติดตาม MAKAI2751นะครับ สำหรับผมพยายามที่จะนำเสนอในแง่คิดในอีก มุมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายนะครับ ข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นใน ลานพญานาคนะครับบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ ขอเรียกรวมๆว่าตรงนั้นก็คือลานพญานาคนะครับ วันนี้ก็มีการทำประชาสังคม ก็เป็นการ ขอความเห็นของเพื่อนบ้านลูกบ้านในบ้านกกอกร่วมกับผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ของ16หมู่บ้านในตำบลกกตูมนะครับมาร่วมกัน หาทางแก้ไข สถานการณ์ลานพญานาคนะครับ ว่ามีประเด็นสำคัญในการทำประชาคมในครั้งนี้ก็คือ จะทุบหรือไม่ทุบจะเอาไว้หรือ ทิ้งไปนะครับไปต่อหรือพอแค่นี้ ในเรื่องของตัวองค์พญานาคลานพญานาคนะครับ ก็ได้ผลออกมาแล้ว30ใช่ไหม30 ต่อ 1 ต่อ 2นะประมาณนี้นะครับก็เป็นเอกฉันท์นะครับแต่ การผลของการโหวตเสียงตรงนั้นนะใครเห็นด้วยยกมือขึ้นอะไรทำนองนี้ใครคัดค้านยกมือขึ้น นะมันก็ยังไม่เป็นที่ยุติในกระแสของความเป็นดราม่า มันก็ยังมีนะครับล่าสุดเร็วๆนี้ก็จากการสำรวจโซเชียลต่างๆนะครับก็พบว่า ก็ยังมีอีกฝากฝั่งหนึ่งที่โต้แย้งนะครับโต้แย้ง ยกตัวอย่างเช่นว่า คนที่ ไม่ได้มาก็ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะ เอาด้วยเขาจะเอาพญานาคต่อให้พญานาคไปต่อ ก็เป็นโมฆะอะไรทำนองนี้นะครับก็ยังมีแต่กติกาที่เท่าที่ได้ยินได้รับฟังนะครับเป็นกติกาที่ทางบ้านกกอกเนี่ยนะฮะ ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็คือท่านใดมาก็มีสิทธิ์ออกเสียงและเสียงของท่านก็จะถูกรับรองโดยที่ประชุมตรงนั้นแหละประชาคมตรงนั้นแหละนะครับ ก็จะรับรองว่าโอเคไปต่อรวบรวมหลักฐานนะก็ยื่นเสนอไปตามเส้นทางที่จะเป็นต่อไปนะ ก็จากดำริของท่านผู้บังคับการบก.ปทส.ท่าน ให้แนวทางว่าจะทำอย่างไร นะครับเป็นเรื่องของชุมชนไป ตัดสินใจเองว่าจะเอาไว้หรือไปต่อประกอบกับ ตัวลุงพลเองเนี่ย จะต้อง หมายความว่าลุงพลเนี่ยจะต้องยกให้เป็นสาธารณะด้วย นะครับ ถ้าจะเอามาเทียบเคียง ในตัวบทกฎหมายเนี่ย การทำประชาคมของบ้านกกอกตอน ผ่านมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ถ้าเราถามว่ามันมีกฎหมายใดรองรับหรือไม่เนี่ย เขาตอบว่ามันไม่มีกฎหมาย ไม่มีกฎหมายข้อใดมาบังคับว่าผลของ ประชาคมตรงนั้นน่ะ ชอบด้วยกฎหมาย จริงอยู่ว่ามันไม่มีกฎหมายมารองรับว่าให้ทำหรือไม่ทำมันไม่เหมือนกับประชามติที่ดำเนินการโดยกกต.นะครับลงมติจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยนะกรณีนี้กรณีของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายราชการดำเนินการเนี่ยมันจะมีระเบียบกฎหมายมารองรับ นะครับมีความชอบธรรมทางตัวกฎหมาย นะครับแต่กรณีของบ้านกกอกที่ทำมันมีความชอบธรรมทางสังคม ครับชอบธรรมการทำประชาคมเป็นการทำโดยเปิดเผยเป็นการแจ้งเชิญชวนแล้วให้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้มาร่วมออกความคิดเห็นตัดสินใจร่วมกันว่าชุมชนของเราแห่งนี้ตำบลนี้นะครับจะดำเนินการอย่างไรกับลานพญานาคกับองค์พ่อปู่ปาริจิต ในเมื่อเปิดเวทีทางสังคมขึ้นมานะครับก็มี นะครับ ก็มีผู้มีส่วนได้เสียผู้มีสิทธิ์ก็ได้เข้ามาสู่กระบวนการ ก็เป็นผลออกมาว่ารับ นะครับเห็นชอบด้วยปกป้องรักษาไว้ปกปักรักษาไว้ซึ่งองค์พญานาคเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของการ ส่งมอบความคิดเห็นนี้ ส่งมอบหลักฐาน action ตรงนี้นะที่ มีผู้ใหญ่16ท่านอย่างเงี้ยนะมีกำนันมีชาวบ้านมาร่วมกันยกมือขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็ส่งไปต่อที่ผู้บังคับการ หรืออาจจะเป็นส่วนราชการปกครองอื่นนะครับเช่นส่งไปยัง อำเภอจังหวัดหรือส่วนกลาง คู่ขนานไปกับเวทีประชาสังคมในบ้านกกอก นะครับ ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นก็คือ ฝ่ายทาง ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนะทนายสมเกียรติเนี่ยซึ่งเป็นทนายผู้รับผิดชอบดูแลคดีให้ลุงพลเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์เนี่ยให้ผู้ที่มีความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันเห็นด้วยด้วยกันเนี่ยให้ส่งหลักฐานแสดงเจตจำนง แสดงความประสงค์นะครับ ที่จะร่วมกันปกปักรักษาหมายความพญานาคไปต่อ นะครับมีการ เขาเรียกว่าไงครับเชิญชวนผ่านสื่อโซเชียลโดยเฉพาะยูทูบเบอร์ นะครับ ให้เชิญส่งความเห็นมีสำเนาบัตรประชาชนแนบด้วยนะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกิจจลักษณะนะครับเป็นกิจจลักษณะนะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ย มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรการทางสังคม เพื่อจะสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของสังคม ให้ผู้ที่ได้ มีอำนาจในการตัดสินใจการพิจารณานะครับ ก็เข้าใจได้ว่าผู้มีอำนาจพิจารณาณเวลานี้เนี่ยน่าจะเป็นกรมป่าไม้นะ ในฐานะเจ้าภาพของพื้นที่ป่าสงวนอุทยานภูผายนนะ ติดจุดที่เกิดเหตุลานพญานาคเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็นตรงนั้นแหละนะครับ หรือไม่ก็ทางฝ่ายตำรวจก็คือโดยกองบังคับการปทส.เนี่ยนะครับ จะนำเรื่องราวเหล่านี้ประชาคมก็ดี ข้อห่วงใยจากโซเชียลก็ดีเนี่ยสอดแทรกเข้าไปในกระบวนพิจารณาในทางกฎหมายเนี่ยได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ MAKAI2751ก็ ไม่ทราบว่าจะเข้าไปได้อย่างไร นะครับ แต่ก็หวังว่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีก็ มีความสุขด้วยกันทุกฝ่ายวินวินทั้งคู่นะครับ เราต้องแยกกันออกก่อนนะ คดีบุกรุกก็เป็นส่วนของคดีบุกรุกไป นะครับกิจกรรมที่ทำวันนี้ก็เป็นเรื่องของการประกาศเจตนารมณ์ของชุมชน บอกดังๆให้โลกรู้ว่า เราต้องการพญานาคไว้ นะครับต้องการไว้ด้วย ความรักความศรัทธานะ ที่ร่วมกันสร้างขึ้นมา ใช้เงินจำนวนมหาศาลนะครับ จากการระดมทุนร่วมบุญสร้างบุญร่วมกัน ใช้เงินไปได้เงินมา 1,300,000 โดยประมาณ นะก่อสร้างไปแล้วไปบ้างแล้วก็จ่ายไปแล้วเนี่ยค่าวัสดุค่าปูนค่าถมที่ถมดินอะไรค่าช่างอะไรพวกนี้ก็น่าจะประมาณ 7-8 แสนอะไรพวกนี้นะครับ ในจุดนี้มันผ่าน มันเป็นบริบททางสังคมเป็นพัฒนาการของชุมชนที่มีกระบวนดำเนินการนะดำเนินการหาทางออกน่ารักครับน่ารักกกอกโมเดล ก็เรียกได้ไม่ผิดนะกกอกโมเดลมันเกิดความขัดแย้งขึ้นเกิดความ ที่มันยังไม่ได้ฉันทามติยังไม่ได้จุดจบไม่เสร็จไม่จบเรื่องเนี่ยก็มาพูดคุยกันแบบเนี้ยดีกว่าไปตะโกนด่าทอกันฉันเห็นด้วยฉันไม่เห็นด้วยแล้วก็โต้แย้ง ลุกลามบานปลายเป็นเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลก็ หลายคู่นะครับก็หลายคู่ทางออกแบบนี้เป็นพื้นฐานของ การคิดกระบวนความคิดของระบบประชาธิปไตยจริงๆเห็นไหม ไม่เห็นด้วยหนึ่งท่านก็ยังมาเพื่อรักษาสิทธิ์ฉันต้องการสื่อแสดงออกมาให้เห็นว่า ฉันไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีพญานาคไว้ตรงนี้ ฉันจึงมาออกเสียงว่าไม่เอาพญานาค ก็ด้วยความเคารพนะครับ เป็นสิทธิ์ของท่านจริงๆและต้องเคารพในความคิดเห็นของเพื่อนด้วยนะครับ คนที่เอา ตกลงร่วมว่าให้เอาพญานาคไว้สร้างต่อไปต่อแล้วนะไม่รอแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนจะดีใจนะครับก็เหมือนจะมีความหวังขึ้น แต่กระบวนตรงนี้มันเริ่มนับหนึ่งแล้ว นับหนึ่งแล้ว ก็ต้องมาดูต่อไปว่ากระบวน2 3 4 5มันจะไปแบบไหนไปอย่างไร ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็คือต้องตามกกอกมีเรื่องให้ตามได้ทุกเรื่องทุกวันนะมีประเด็นมาเรื่อยๆนะมีประเด็นที่น่าสนใจบ้างประเด็นข้อกฎหมายบ้างประเด็นทางสังคมบ้างก็มันก็มีมาทุกวันครับมีมาทุกวัน
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะยังคงทำคลิปลุงพลป้าแตนอยู่เสมอแล้วก็ยังอ่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะยังคงทำคลิปลุงพลป้าแตนอยู่เสมอแล้วก็ยังอ่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ